สวัสดีครับผมเราก็ยังอยู่ที่เพลงชินของมะลิอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะมาดูกันสิครับว่านะครับข้างในเพลงนะครับมีลักษณะการเล่นอย่างไรบ้างครับเพลงนี้เดี๋ยวผมจะนะครับคร่าวๆนะครับให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ เพลงนี้นะครับส่วนประกอบนะครับหลักๆก็จะมีในส่วนของ intro นะครับพอเล่น intro เสร็จนะครับก็จะเป็นในส่วนของ verse 1นะครับ พอ verse 1 เสร็จจากนั้นปุ๊บก็จะเป็นในส่วนของท่อนฮุกเลยนะครับจะไม่มีนะครับ pre-chorus นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของท่อนฮุกหรือว่าท่อน chorus เลยนะครับจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ instru นะครับนิดหนึ่งก็จะมีนะครับ instru ลักษณะของการเล่นคอร์ดก็จะเหมือนกับนะครับ ในส่วนของ intro นะครับแต่ว่าเล่นรอบเดียวนะครับรอบเดียว จากนั้นนะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของนะครับ verse 2นะครับพอเล่น verse 2 เสร็จปุ๊บนะครับก็จะไปในส่วนของท่อนฮุกนะครับ จากท่อนฮุกเสร็จนะครับก็จะมีในส่วนของนะครับ instru ที่เป็นในส่วนของการโซโล่กลางเพลงนะครับ จากนั้นก็จะวนไปเล่นฮุกอีกรอบหนึ่งแล้วก็จากนั้นจบด้วย outro นะครับ ลักษณะของเพลงนะครับแต่นี้ในที่นี้นะครับผมจะแนะนำหลังจากที่เราเล่น intro เสร็จนะครับ verse 1นะครับ เล่นอย่างไรบ้างนะครับการเล่นนะครับคอร์ดของ verse 1นะครับจริงๆก็จะนะครับคล้ายๆกับท่อนฮุกเลยนะครับ ต่างกันตรงนะครับท่อนฮุกเนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นคอร์ด A นะครับ คอร์ดแรกจะใช้เป็นคอร์ด A เต็มๆเลยนะครับ แต่ว่าท่อนที่เป็นท่อน verse 1 กับ verse 2เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของนะครับ จะเป็นในส่วนของนะครับ A sus2 นั่นเองนะครับ นะครับลักษณะนะครับ A นะครับ sus2 นะครับ เล่น เต็มห้องไปนะครับจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ C sharp นะครับ minor 7 นะครับเต็มห้อง C sharp minor 7 คือเราให้เราทำการปล่อยนะครับนิ้วก้อยนะครับ ที่นะครับตอนแรกนิ้วก้อยกดนะครับสายที่3นะครับ เฟรตที่6เอาไว้ใช่ไหมครับเราปล่อยให้เราทำการปล่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ minor 7 นะครับหรือเราจะเล่นนะครับ minor เฉยๆก็ได้ ไม่ว่ากันนะครับจากนั้นไปในส่วนของนะครับ B minor 7 นะครับ B minor 7 ก็ปล่อยนิ้วก้อยนะครับ ปล่อยนิ้วก้อยก็จะเป็นคอร์ดของB minor 7 นะครับ แล้วก็คอร์ด E การเล่นลักษณะนี้นะครับจะเล่นอยู่ทั้งหมดอยู่2รอบด้วยกันนะครับ A sus2 C sharp minor นะครับ B minor E นะครับจากนั้นก็วนไปนะครับ ตรงนี้จะเล่น นะครับลักษณะนี้2รอบนะครับ ลักษณะการเล่นนะครับผมจะไกด์ให้นิดนึงนะครับเขาก็จะร้องครับ
วันที่เธอเดิน จากฉันไป บอกว่าเจอคนที่ต้องการ ฉันก็เข้าใจ แต่ก็ไม่นาน เธอก็มาพูดว่าเสียใจ
นะครับลักษณะการตีคอร์ดก็เล่นนะครับลักษณะเดียวกับการเล่น intro เลยนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปก็ยังอยู่ในส่วนของ verse 1 อยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของคอร์ด F sharp minor นะครับแล้วก็คอร์ด B F sharp minor แล้วก็ E นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ F sharp minor ก็เล่นเต็มห้องนะครับ B ก็เล่นเต็มห้องนะครับ ต่อไปก็ F sharp minor เต็มห้องแล้วก็ E นะครับ ก็คือในส่วนของ verse 1 ก็เล่นเต็มห้องหมดเลยนะครับ
เธอบอกให้ลืมเรื่องที่แล้วมา สุดท้ายก็เห็นเขากลับมา
นะครับ ตรงนี้จะพิเศษนิดหนึ่งนะครับในส่วนท้ายของ verse 1 นะครับการตีคอร์ดนะครับก็ verse 1 ก็เหมือนกับเล่น intro นั่นแหละฮะเพียงแต่ว่าช่วงท้ายของ verse 1 นะครับ จะพิเศษนิดหนึ่งตรงคอร์ด E นะครับ คอร์ด E นะครับตรงสุดท้ายของ verse 1นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้เราทำการเล่นนะครับ E นะครับที่เป็นคอร์ดในหรือว่าเป็นนะครับคอร์ดทาบนะครับ ก็คือนะครับนับมานะครับ1 3 5 7นะครับเฟสที่7ให้เราทำการทาบ นะครับตั้งแต่สายที่5ลงไปนะครับ จากนั้นก็นะครับ สายที่4 3 2นะครับเล่น เฟสที่9นะครับ จับเหมือน B เลยนะ คอร์ด B แต่ว่า เลื่อนมานะครับ นิ้วชี้อยู่เฟสที่7นะครับ แต่ถ้าไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะครับก็เล่น E ข้างนอกไปนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีการนะครับหยุดเสียงนิดหนึ่งนะครับเราจะลำบากถ้าเล่นนะครับ เป็นคอร์ดเปิดนะครับแต่ก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำครับ พอเราร้องนะครับสุดท้ายก็เห็นเขากลับมานะครับ พอคำว่ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับให้เราทำการตีนะครับ สุดท้ายก็เห็นเขากลับมา
มา
นะครับแล้วก็หยุดเสียง กลับมาแล้วก็ นะครับลักษณะนี้นะครับ สุดท้ายก็เห็นเขากลับมา สุดท้ายก็เห็นเขากลับมานะครับ ลงขึ้นนะครับคำว่ามานะครับแล้วก็ให้ทำการดีดลงขึ้นแล้วก็หยุดเสียง จะหยุดด้วยนะครับมือขวาก็ได้นะครับ หยุดก็คือการแตะสายลงไปนะครับ ลงขึ้นแล้วก็หยุดเสียงนะครับจากนั้นก็ลงขึ้น ลงขึ้นหยุดเสียงนะครับ แล้วก็หยุดเสียงเอาไว้นะครับ แล้วก็ดีดอีกทีนึง จังหวะที่2นี่ไม่ต้องหยุดเสียงนะครับจังหวะแรกหยุดเสียง นะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นนะครับเฟรต ข้างในแล้วก็หยุดเสียงด้วยมือซ้ายแทน นะครับโดยการปล่อยตรงนี้นะครับ ถ้าปล่อยเสียงมันก็จะหยุด ถ้ากดเสียงก็จะยาว สุดท้ายก็เห็นเขากลับมานะครับ สุดท้ายก็เห็นเขากลับมา กลับมา ใช่ไหมครับ กลับมา จากนั้นก็ไปคอร์ด A ถึงท่อนฮุกแล้วเจ็บบ่อยๆค่อยๆชิน นะครับ ตรงท้ายของนะครับ verse 1ถ้าไม่ถนัด ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ต้องหยุดเสียงก็ได้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องก็เล่นธรรมดาไปนะครับ สุดท้ายก็เห็นเขากลับมานะครับตีคอร์ดธรรมดาไปนะครับ ลงขึ้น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 ของเราไปนะครับ นะครับ ต่อไปท่อนฮุกก็จะเป็นคอร์ด A นะครับ C sharp นะครับ C sharp minor แล้วก็ D minor แล้วก็คอร์ด E นะครับอันนี้ก็เล่นเต็มห้องไปนะครับ ลักษณะของการตีคอร์ดผมจะแชร์ไว้ใน part ที่1นะครับก็คือลงขึ้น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 นะครับ ในส่วนท้ายของท่อนฮุกนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
เพราะฉันมันมีแต่เธอ เท่านั้นเอง
จากนั้นปุ๊บก็เล่นไปเลยนะครับในส่วนของนะครับ instru คอร์ดแรกก็คือนะครับ A sus 2 นะครับ จากนั้นก็เล่นคล้ายๆกับ intro เลยนะครับลงขึ้นลงขึ้นจากนั้นก็ นะครับ sus 4 ก็ใส่ไปเลยนะครับ
เพราะฉันมันมีแต่เธอเท่านั้นเอง
นะครับลักษณะนี้นะครับจากนั้นก็เล่นในส่วนของ verse 2ไปนะครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูก่อนนะครับขอบคุณมากครับ